โนวัค ยอโควิชกลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขาเริ่มต้นได้ช้าเหลือเกิน จนต้องดวลไทเบรกในเซตแรก แต่ในที่สุดเขาก็ยังคงพิสูจน์ตัวเองได้ด้วยชัยชนะที่เซี่ยงไฮ้ มาสเตอร์ส คุณคิดว่าความล่าช้าครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการพลิกผันในอาชีพของเขาไหม มาดูรายละเอียดกันเถอะ เพราะเรื่องราวนี้ยังมีอีกมากที่คุณอาจพลาดไป โนวัค ยอโควิชนักเทนนิส ระดับตำนานกลับมาลงสนามอีกครั้ง หลังจากพักผ่อนสักระยะหนึ่ง โดยเขาประเดิมสนามในรายการ เอ ที พี หนึ่งพัน เซี่ยงไฮ้ มาสเตอร์ส ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับสูงสุดในวงการเทนนิสชายมืออาชีพ สำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจไม่คุ้นเคย เอ ที พี หนึ่งพัน คือซีรีส์ทัวร์นาเมนต์ ที่มีคะแนนสะสมสูงมาก เหมือนกับการแข่งขันระดับแกรนด์สแลมแต่เน้นความเข้มข้นและเงินรางวัลมหาศาล เมื่อคืนวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมาเขาเอาชนะมารินซิลิชด้วยคะแนน เจ็ดต่อหก สอง หกถึงสี่ โดยใช้เวลาทั้งสิ้น หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาที และยังคงรักษาสถิติการครองความเหนือกว่า ห้าคู่ต่อสู้เอาไว้ที่ ยี่สิบถึงสอง ซึ่งหมายความว่า ใน ยี่สิบสอง ครั้งที่เจอกันยอโควิชชนะไปถึง ยี่สิบ ครั้ง นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าทำไมเขาถึงถูกเรียกว่า ราชาแห่งเทนนิส แม้จะเริ่มต้นได้ช้าแต่เขาก็ยังสามารถพลิกสถานการณ์ได้อย่างน่าทึ่ง สำหรับผู้ที่ไม่รู้จักมารินซิลิชคืออดีตแชมป์ ยู เอส โอเพ่น ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่รายการแกรนด์สแลมใหญ่สุดของโลก แกรนด์สแลมคือทัวร์นาเมนต์ระดับสูงสุดที่นักเทนนิสทุกคนใฝ่ฝันจะคว้าแชมป์ เพราะมันเป็นเครื่องพิสูจน์ความสามารถระดับโลก ยอโควิชไม่ได้ลงเล่นมาตั้งแต่ตกรอบรองชนะเลิศใน ยู เอส โอเพ่น แต่เขากลับมาที่จีน ในรายการที่เขาเคยคว้าแชมป์มาแล้วถึง สี่ ครั้งและหลังเกมเขาก็พูดถึงความยากลำบากในการปรับตัวเขาบอกว่า ผมหาจังหวะที่เส้นเบสไลน์ได้ยากมาก เพราะรายการล่าสุดที่แข่งคือ ยู เอส โอเพ่น มันเลยเป็นการเปิดเกมที่ หากเมื่อเจอมารินเขาสามารถชนะใครก็ได้และทำให้ผมไม่ได้หายใจเลยผมขุดตัวเองออกมาจากปัญหาได้ด้วยการเสิร์ฟที่ดี ซึ่งผมก็พอใจ นี่คือคำพูดที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และทักษะการปรับตัวของเขาแม้จะเริ่มช้าแต่การเสิร์ฟที่แข็งแกร่ง ก็ช่วยให้เขาพลิกสถานการณ์ได้เหมือนกับนักกีฬาอื่นๆ ที่บางครั้งต้องเผชิญกับช่วงปรับตัวแต่สุดท้ายก็เอาชนะอุปสรรคด้วยความพยายาม แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป ยอโควิชยังคงครองความเหนือชั้นแม้จะอายุมากขึ้นแล้ว เขาอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้ว แต่ยังคงแข่งขันได้อย่างดุเดือด คุณคิดว่าความสำเร็จของเขามาจากพรสวรรค์ธรรมชาติ หรือการฝึกฝนอย่างหนัก และนี่อาจเป็นจุดที่เกิดความเห็นต่าง บางคนบอกว่าเขาควรจะเกษียณแล้ว เพื่อให้โอกาสนักรุ่นใหม่ แต่บางคนเห็นว่าเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ แต่เฮมาดูรอบต่อไปกันเถอะ เพราะมันอาจจะยิ่งน่าสนใจขึ้น ในรอบถัดไปยอโควิชจะต้องเผชิญหน้ากับยานนิค ฮันมัน ซึ่งเพิ่งเอาชนะฟรานเชสเทียโฟด้วยคะแนน หกต่อเจ็ด เก้า หกถึงสอง หกถึงหนึ่ง โดยยอโควิชอยู่ร่วมสายล่างกับยานนิค ซินเนอร์มือวางอันดับสองของโลกที่เพิ่งคว้าแชมป์ในไชน่าโอเพ่นซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับ เอ ที พี ห้าร้อย ในปักกิ่ง เพื่อให้เข้าใจง่าย เอ ที พี ห้าร้อย คือระดับรองลงมาจาก ที พี หนึ่งพัน แต่ยังคงสำคัญมากสำหรับการสะสมคะแนน นี่อาจเป็นการดวลที่ดุเดือด เพราะฮันแสดงฟอร์มที่ดีหลังจากพลิกสถานการณ์ได้อย่างน่าทึ่งในเกมที่แล้วคุณคิดว่ายอโควิชจะรักษาความเหนือชั้นต่อไปหรือไม่ และนี่คือจุดที่อาจเกิดความขัดแย้งบางคนมองว่ายอโควิชครอบงำวงการเทนนิสมากเกินไปจนไม่เหลือพื้นที่ให้คนอื่น แต่บางคนเห็นว่าเขาสมควรได้รับการยกย่องเพราะเขาทำให้กีฬานี้สนุก และน่าติดตามมากขึ้น โทรศัพท์มือถือที่มีลูกศรชี้ไปทางขวาสมัคร และดูได้แล้ววันนี้ Now Sport หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเดือน สอง จอดูได้ทุกอุปกรณ์ เพื่อไม่พลาดทุกการแข่งขันเทนนิสระดับโลกแบบสดๆ มุติกระดาษหัวเหลี่ยมสมัครเลยคลิก เอช ที ที พี เอส colon slash slash truevisions now vlik me slash aqui slash ศูนย์ w e ศูนย์ v g p ภาพถ่ายทอด ข่าวที่เกี่ยวข้อง ซินเนอร์เสียเซตแต่เอาคืนผ่อนผ่านเข้าชิง เอช ที ที พี เอส colon slash slash truevisions co th slash sport slash สองสี่ห้าศูนย์หนึ่ง slash เชลตันคว้าชัยครั้งที่ หนึ่งร้อย เข้ารอบก่อนรอง เอช ที ที พี เอส colon slash slash truevisions co th slash sport slash สองห้าห้าสี่สอง slash คาชานอฟโค่นสเวเรฟผ่านเข้าชิงเชลตัน เอช ที ที พี เอส colon slash slash truevisions co th slash sport slash สองห้าห้าแปดสี่ slash เชลตันขยับขึ้นมือ หก คว้าแชมป์ เอ ที พี หนึ่งพัน หนแรก เอช ที ที พี เอส colon slash slash truevisions co th slash sport slash สองห้าห้าเก้าห้า slash ตอนนี้คุณคิดอย่างไรกับการกลับมาของยอโควิช เขาจะยังคงเป็นราชาเทนนิสต่อไปหรือไม่ หรือว่าความช้าครั้งนี้เป็นสัญญาณว่าอายุกำลังทดสอบเขา แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับความเห็นต่างเหล่านี้